น้องคนงาน
ค่ะหนูและอีก5ชีวิตที่ปฏิบัติงานมี11คนค่ะอันนี้ได้ไปแล้ว5 เหลือ6
นะ ห้า เหลือหกใช่ไหม
เป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลพระสงฆ์
สอง
อาจารย์
สี่ ห้า หก เอาแถมหนึ่งเผื่อฟัน
ค่ะ
ช้าง
ด้านนี้ก็จะเป็นห้องพิเศษนะคะในการ
ห้องพิเศษสำหรับ
มี
ที่จ้า นะคะ
เชิญโยมจุ๋ม
อันนี้เตรียมล้างไตเนี่ย ไม่ขายของ ค่ะหลวงพ่อองค์นี้มาด้วยเดิมมาเป็นแผลที่ก้นแต่เป็นฝีแล้วเสร็จแล้วท่านมีเบาหวานมีไตกลับไปก็เป็นน้ำท่วมปอดแล้วต้องใส่
ติดเชื้อ
เครื่องช่วยหายใจค่ะตอนนี้ก็มามีเลือดออกในทางเดินอาหารด้วย
อย่างว่าเดี๋ยวนี้
ค่ะ
พระเนี่ยป่วยเยอะ
ป่วยหนักด้วยค่ะพ่อ
คือมานี่หนักไงเป็นเบาๆไม่ค่อยมา
ก็ ต้องจำ คำของมหาเด มาเลเซีย มหาเดบอกว่าแม่สอนไว้
ค่ะว่า
ว่า
กินอาหารนะถ้าอร่อยรู้สึกว่าอร่อยต้องหยุดทันที
โอ
โอ้
้
มหาเดก็เท่าไหร่90 กว่าแล้วนะ
อายุยืน
ก็ยังเดินเฉยเลยเงี้ย ต้องมีส่วนเพราะว่าบางทีอาหารอร่อย เดี๋ยวผมเอาของอร่อยอร่อยมาถวายพระ
เราอาหารอร่อยเบรกไม่อยู่
เบรกไม่อยู่นะเอานี่
เสียดายให้หมดไปเลย ท่านรู้ตัวแต่หนูขออนุญาตผูกมาเพราะท่านดู
รู้ตัวได้ไหม ไม่เป็นไรก็
ค่ะหลวงพ่อคะหลวงพ่อ พระครูธงชัยนะคะเจ้าวาดวัดแดงประชาราษฎร์ท่านมาให้กำลังใจนะคะแล้วก็มาถวาย
อันนี้เป็น พระ ไม้โพ ต้นที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ นะครับที่ชาวพุทธไปนั่งสวดมนต์นั่งสมาธิใต้ต้นนี้ เก็บไว้ครับ ที่จะถวายปัจจัย
ได้ค่ะเดี๋ยว
ค่าเดินทางด้วย
พระอาจารย์วางไว้ได้เลยค่ะ
ครับ แล้วก็นี่ข่าวสารนี่
องค์นี้มาด้วยถุงลมปอดอุดกั้นปอดไม่ดีจากสูบบุหรี่เยอะค่ะหลวงพ่อแล้วก็ปีนึงก็ใส่ท่อประมาณ
โอ้ท่านยกมือไหว้กับ
ครั้งสองครั้ง
การ
ค่ะอันนี้ห่างมาปีนึงใส่ใหม่รอบนี้ค่ะกำลังเอาเครื่องพยายามเอาออกค่ะ
อ๋อถ้าอย่างนั้นเนี่ยหลวงพ่อไม่ถูกกับพัดลมนะ ห้ามให้พัดลมมันจ้องหน้า ถ้าสายไปสายมาไม่เป็นไรครับถ้าพัดลมจ้องหน้าเดี๋ยวแย่เพราะภูมิแพ้ด้วยปอดด้วย
ค่ะ ปอดไม่ดี
ระบบทางเดินหายใจ
สูบบุหรี่เยอะค่ะพ่อ
อันนี้เป็นพระ ไม้โพนะครับ มาที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ต้นเนี้ยที่คนไทยไปนั่งสวดมนต์ไปนั่งสมาธิใต้ต้นเนี้ย ชาวพุทธโลกครับดาไลลามะครับเมื่อ2 วันนี้ก็ไปที่นั่นอยู่แล้วมีปัจจัย
โอ้ล้างเลยอ่า
ถวาย
แก
ล้างแล้วค่ะ
หลวงพ่อรับ
ครับ
โอ้
ส่วนนี้นี่
ถ่ายรูป
น้ำข้าวเราไม่ได้กินมานานแล้ว
แอมถ่ายรูป
ไม่ได้ฉันมานานแล้วน้ำข้าวอะ
นี่นะสองถุง
นี่น้ำข้าว มูลนิธิอยู่วิทยา
สุทธิละอยู่วิทยาครับ
เดี๋ยวมันฟีดเข้าไปได้
วิทยาเนี่ย
เดี๋ยวให้ท่านฉัน
ตอนนี้เราได้กิน ได้ฉัน น้ำข้าวแล้วน้ำข้าวแล้วนี่ก็ข้าว
นะ สุดยอดวิตามิน
ไรเบอรี่ฮะไม่มีสารกันบูด ทำตามโครงการพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9ครับ
เดี๋ยวพยาบาลจัดให้ฉันนะหลวงพ่อนะ
ครับ
ไหว้
สุติรักษ์
อยู่วิทยา
อยู่วิทยาครับจะมาให้มา
ครับ
ข้าวสารด้วย
ครับ
แบบไร
ครับ
ไอ้ที่
เป็นข้าวเกษตรอินทรีย์ปลอดสารพิษนะครับ
ปลอดสารก็อะไรทำนองนี้
ราสเบอร์รี่
ไลบรารีครับ
ครับ เอาถุงสำหรับเป็นข้าวสาร
นี่ก็เป็น อ๋อ
พอดี ที่โรงงานเขาหมดอายุไง ปีนี้ปีเถาะแล้วนี่ปีเสือแล้ว
อ๋อ
บอกเอามาเถอะเราจะได้มาใช้ได้เขาก็เลยให้ ถุงมานี่ ก็ ใช่ใส่เป็นยาหิ้วยากลับได้
ครับ ครับ
บ้าน
ครับ
ครับ เยี่ยมเลยครับ
มันไม่งั้นธรรมดาแล้ว
จะได้มีทหารแข็งแรง
ข้าวนี่เยอะ แต่มันรถคันเดียวเดี๋ยวอาตมาจะต้องไป ชัยบาดาลไปวิเชียรบุรีไป ชัยภูมิอีกนะ
โคราชเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ขออนุญาต
หลวงพ่อจะไปที่ตึกสงฆ์ก่อน
ไปเยี่ยม ตึกสงฆ์
ครับ
เดี๋ยวหลวงพ่อไปชมตึกสงฆ์
ครับครับนั่นแหละ
สวยเลยค่ะ
ครับ
ก็ได้เงินจากพระมาสร้าง
ปาฏิหาริย์มากเลยท่านเป็นก้อนเนื้อที่ปอดเสร็จแล้วไปผ่าพ่อเห็นไหมคะปรากฏมันมาขึ้นมาที่สมองคุณหมอสมองเราเนี่ยก็คือถ้าไม่ผ่าเนี่ยแขนขาจะไม่มีกำลังตอนแรกท่านก็ปฏิเสธไม่ผ่าเสร็จแล้วกลับไปได้แป๊บเดียว แขนขาหมดกำลังกลับมาผ่าแล้วกลับมาเหมือนเดิมเลยค่ะ
หายเลย
อ๋อนี่ของผมก็ผ่ามานี่ นี่ฮะ ผ่ามา
พอนั่งได้เลยอ่ะถ้าไม่ผ่านนี่ใส่
เดี๋ยวจะลุกเดินแล้วค่ะพี่
ได้
โอ้โหสุดยอด
เดี๋ยวจะให้นั่งเวีลแชร์ไปส่งน้ำที่เนี่ยหลวงพ่อค่ะนิมนต์ตรงนี้ดีไหมคะ จะได้ถ่ายรูป
หลวงพ่อหายแล้วเนาะ
สบายแค่หน้าพองหน้าพองอย่างเงี้ยดีแล้วสบายดีแล้วเพราะ
สุดยอดเลยอ่ะ
อันนี้ของอยู่วิทยาเขาโอ้โห
เดี๋ยวให้พี่น้อยไปอยู่ใกล้ๆหลวงพ่อ
พระนี่ชอบมาก พระที่เตรียมสอบบาลี
ไปป้า
มาเอาไปถวายพระทั้งพระทั้งเณรชอบ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้กินมานานแล้ว
ของดีอ่ะ ของดีอ่ะนะวิตามิน
ของดี ครับ อันนี้ก็ข้าวไรเบอรี่
เป็นออร์แกนิกด้วย
มันมาเปลี่ยน
สวัส
นี่ ถวายปัจจัยเธอหลวงพ่อได้ใช้
ค่ะอีกรูปนึงรออาการท่านไม่ค่อยดีค่ะ
ไม่เป็นไร
ระยะสุดท้าย
คือท่านมาด้วยเบาหวานแล้วคุณควบคุมไม่ได้แล้วมามีไตปฏิเสธการล้างไตจนตอนนี้ไม่ไหวหนูก็พยายามประคับประคองก็เดี๋ยววางแผนจะต้องล้างไตให้ไม่นั้นหายใจมันจะไม่ดี
เหมือนคนจมน้ำ
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็เดี๋ยวคุณหมอไตดูคุณหมออายุรกรรมดูตอนนี้ให้ไฮโฟ
น้ำเยอะ
ถ้าไม่ไหวท่านปฏิเสธใส่ท่อพี่แต่เดี๋ยว
อ๋อ
พยายามประคับประคองกัน
อันนี้บางทีจิตท่าน
ค่ะ
อย่างที่หลวงพ่อบอก
เหมือนกันก็หลวงพ่อสนองก็เหมือนกัน พอจิตท่านไม่ไหนแล้ว
หลวงตาหลวงตาหลวงตา
ท่านสร้างโรงพยาบาล
หลวงตากาสิหลวงพ่อมาให้กำลังใจนะ
สมุนไพร แล้วจะให้มาฟอกไตนี่เขาก็เลยไม่
เอาปัจจัยแล้ว
ได้ฟอก
ให้ไปแบบ
ก็
ไปไป
เอาน้ำ
สงบไปเองไม่
ข้าวมาให้
ครับ
ต้องมาทรมานกับเครื่องมืออย่างนี้เนาะ
กำลังใจนะ
เขาบอกว่า
หลวงพ่อ
กินข้าวใส่
เป็น นักบวชจะหอบสังขารหนีความตายมันก็ไม่ได้เพราะว่ามันถึงเวลาก็ต้องไป
กำหนดมา
ครับไปก็ไป
ตอนแรกท่านก็บอกเหมือนหลวงพ่อเลย
แต่ของเรานี่ ก็เราเป็นหมอเป็นพยาบาลก็ต้อง
ต้องยื้อ
หน้าที่ของเรามันก็ต้องเป็นอย่างนี้คนละอย่างกัน
ใช่หลวงพ่อมันเป็นจริยธรรมอย่างหนึ่งต้องยื้อถ้าลองได้แตะแล้วต้องต่
ครับ นั่นแหละ
อให้คนไข้รอด
อันนี้ก็เราก็ฝากโยม
หลวงพ่อค่ะรู้เมื่อกี้ลืมตา
ท่านพูดข้างหูรู้เรื่องค่ะ
รู้ค่ะ
เพราะว่าเหนื่อยมากจากโลกนะคะ
ใช่จะ
พูดข้างหูรู้เรื่อง
ต้องล้างไตอะค่ะ ตากายสิทธิ์หลวงพ่อให้กำลังใจนะถวายปัจจัยไว้เป็นกำลังใจในการดูแลนะคะ
ดูรู้เรื่องจากชีพจรเริ่มเต้นเร็วขึ้น
ค่ะ
ขอไป โอ้ใช่อย่างเงี้ยพอโรคไตเนี่ยขามันโพงอย่างนี้
หวานลงไต
แต่ว่าที่วัดอะไรมาก็มีท่านฟอกไตมา26 ปี 26 ปี เดี๋ยวนี้ฟอกอาทิตย์ละ3 ครั้ง
ใช่ใช่เหมือนเอาผ้ามาซักเลยอะหลวงพ่อ
อันนี้เป็นห้องพระประจำตึกสงฆ์อาพาธนะคะก็เพื่อให้พระคุณเจ้านะคะได้ปฏิบัตินะคะเรื่องของกิจสงฆ์นะคะในการทำวัดเช้าแล้วก็ทำวัดเย็นในกรณีพระอาพาธที่สามารถมาทำวัดได้นะคะ
ในนามของโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยานะครับกับผมต้องขอกราบนมัสการ ท่านพระอาจารย์นะครับ ที่วันนี้ได้มีเมตตานะครับ มา สนับสนุนงาน ตึกสงฆ์อาพาธของเรานะครับ ซึ่งตอนนี้โรงพยาบาลของเราก็ได้พยายามที่จะ อำนวยความสะดวกกับคณะสงฆ์นะครับ ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ เพื่อให้การบริการดีขึ้นให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับสำหรับท่านที่ มีความประสงค์ที่จะ สนับสนุนนะครับกิจการของสงฆ์แล้วก็สงฆ์อาพาธนะครับสามารถติดต่อได้ที่โรงพยาบาลได้โดยตรงนะครับ ในวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์นะครับอย่างสูงนะครับ